เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับ แอดเจดทีวีกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเล่น carry กันบ้างนะครับ อย่าง Hayate นะครับ ราชาแห่ง carry นะครับ ว่า Hayate เนี่ยเราจะเล่นกันประมาณไหนดีนะครับ ให้มันแบบ จ่าย damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็สำหรับ เล่นของเรานะครับ เราเจอ Elsu นะครับเนี่ยอันนี้คือเราต้องพยายามดูดีๆนะครับ จริงๆต้นเกมนะครับ Elsu เราอาจจะสู้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าก็ลองดู Elsu เสีย flick นะครับ โอ้เกือบตายนะครับ Elsu นี่เกือบตายเลยโอเคเราต้องเล่นแบบเล่นโหดนิดนึงนะครับ เล่นโอ้โหตอดใหญ่เลย ตอนแรก Elsu เนี่ยครับกะจะ วิ่งมาใกล้ๆนะครับ แต่ว่าคือเวลาเราเจอ Elsu นะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่า skill passive ของ Elsu นะครับ ก็คือเวลาแบบอยู่ชิดกำแพงเนี่ยมันจะแบบทำตัวหายตัวนะครับ แต่ว่า skill ของ Hayate นะครับ คือมันแบบมันยิงได้เนาะ มันยิงแบบยิงตอนแบบมันล่องหนได้ มันไม่เหมือนกับ carry ตัวอื่นนะครับ ที่แบบอาจจะแบบมีประเด็นนิดนึงนะครับ ที่แบบเราอาจจะยิงไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบ skill ของวาไฮนะครับเราเพราะว่ามันไม่มันจะล็อกเป็น target ไงครับล็อกเป็นเป้าหมาย แต่ว่าตรง skill Hayate เนี่ยมันปล่อยเป็น skill แบบออกไปข้างนอกครับโอ้ตรงนี้เขามาเยอะนะครับเขามาเยอะ แต่ว่า mage เรายังไม่ได้ตามมานะครับ เรายังสู้ไม่ค่อยได้ เราต้องถอยนิดนึงโอ้โหโอ้โห เราเจอคิวผมไม่นึกว่ามันจะมา4ตัวนะครับ โอ้โหมาตั้ง4ตัวเนี่ย อ๋อค่อนข้าง อันนี้ต้องยอมนะครับ เราก็เล่นเอาเพย์ไปด้วยนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราลุยต่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ mage กับป่าเรากำลังมาเติมด้านบนนะครับ โอเค เราน่าจะไปตามแบบเพื่อนทันพอดี ครับ เราก็พยายามเดินตาม roam เข้าไว้นะครับ พยายามอย่าแบบเปิด fight เอง โดยที่แบบมันไม่จำเป็นนะครับ เราพยายามหาจังหวะในการเล่นนะครับ ในการจ่าย damage ให้ได้มากที่สุดนะครับทำเล่นเป็น carry แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องรู้ว่าเฮ้ย carry เนี่ยมันจะเก่งช่วงเวลาไหน คืออย่าง Hayate เนี่ยเป็นตัว late game นะครับ แบบเป็นตัวที่แบบ ต้องมีแบบของแท้งอย่าง เฮียวงะเอชนะครับสักชิ้นหนึ่งก่อนเนี่ยมันถึงจะแบบเข้าไปลำเข้าไปแบบบวกอะไรได้นะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีของเนี่ยผมว่ายังอย่าพึ่งเลยดีกว่า อย่าพึ่งแบบอย่าพึ่งไปลุยเลยทั้งแบบพวก Elsu อะไรพวกนี้ครับ มันอาจจะแบบสู้ไม่ไหวนะครับ โอเค ตอนนี้เราเห็นโอเคป่ามันอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเราโอ้โหเจอแย่งเลย แม่เจ้าไม่เป็นไรนะครับ โอเคเราก็ เล่นต่อนะครับ โอเคตอนนี้เราเคลียร์ creep ได้นะครับ เดี๋ยวเราพยายามกดดัน Elsu นิดนึงนะครับ โอเคโอ้โหมัน <laughs> ยิงถอยหลังมา Elsu น่าจะกดพลาดนะครับ เสีย flick ด้วย โอเค เราต้องยิงต่อไปนิดนึงนะครับคือ patch นี้นะครับ ถ้าเกิดเรายิงต่อศัตรูที่โดนอยู่ในพุ่มนะครับ มันโอ้โหมันมาเยอะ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 โอ้โห มันดักมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แม่เจ้าถอยเลยนะครับ ถอยเลย เดี๋ยวเราตายนะครับ เพราะว่า Elsu สามารถส่องแบบส่องมาหลังป้อมได้เลยนะ อันนี้คือทางมาลอดเขาบังให้เราอยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้ามาลอดไม่บังให้เราหลังป้อมเนี่ยเราน่าจะตายนะครับ เจอ Elsu ส่องเปี้ยงทีเดียว น่าจะไม่รอดนะครับ ก็อันนี้ถ้าเกิดศัตรูมาเยอะขนาดนี้เนี่ย เราก็ถ้าปล่อยป้อมได้ก็ปล่อยไปเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรมาก นะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยมันมีระยะไกลทั้ง2ตัวนะครับ ทั้งกิลเดอร์แล้วก็มีอิลูเมียนะครับ โอเค ตอนนี้ ปุ๊บขอยิงนิดนึง ตอนนี้ mage เราได้นะครับ mage เราได้ mage ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเค เราเก็บคิวหลังป้อมนี่โอ้โห Elsu นี่ก็ตอดกันเหลือเกิน นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราเดินเกมต่อนะครับ ตรงนี้ต้องให้มาลอดเขาเก็บแถบนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็โอ้นี่มา โอเคเจ็บนะครับ เจ็บนะครับ Elsu เจ็บมาก เจอเราตอดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาในทางปืนนี่ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค เราก็เน้นป้อมนะครับ เน้นป้อม เน้นป้อม เน้นป้อมเป็นอย่างเดียวนะครับ พยายามเน้นป้อมเยอะๆนะครับ เราเป็น carry นะครับ ต้องทำหน้าที่เน้นป้อมนะครับ ไม่ใช่เน้น kill เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องทำนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยให้เราเน้นป้อมมากกว่านะครับ เกมมัน จบได้ด้วยป้อมนะครับ โอเคครับ เรามาต่อ โอ้โห ตรงนี้มีเอเลนดอร์นะครับ เอเลนดอร์ ซึ่งมาลอดแพ้ทางเอเลนดอร์แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเจอแบบ 1-1 เนี่ยไม่น่าจะรอด โอ้ตรงนี้ ลิเลียน่าเจอกับกิลเดอร์นะครับ โอ้มากิลเดอร์มาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ เสร็จ โอ้ โห เสียดายนะครับ damage เรายังไม่พอนะครับ หลังจากที่ลองดูนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราต้องพยายามดู damage เราเรื่อยๆนะครับว่าแบบ ในการต่อแต่ละรอบเนี่ย เราใช้แบบเราต่อศัตรูได้เจ็บประมาณไหนนะครับโอเค ตรงนี้ทางป่าเขาเจ็บหนักนะครับ แต่ว่ามาหลอดเราเล่น ลึกไปนิดนึงนะครับ ลึกไปเยอะเลยแหละ โอเค ตรงนี้เขาเห็นเราละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ เจออย่างนี้แต่ว่าลิเลียเราก็ตายนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังดีที่ Elsu เขาแบบไม่ได้แม่นอะไรมากนะครับ มาลอดบอกว่าเกมชอบค้างจริงจริงๆค้างจริงครับ จริงใจจริงเนี่ยอยากพูดถึง นี่ครับกิลเดอร์ยังบอกเลยครับ เป็นครับทุกตาเลย คือเนี่ยครับ จริงๆ อยากฝากถึงผู้พัฒนาเกมนิดนึงครับ ว่าแบบ รบกวนช่วย นิดนึงนะครับ โอ้ตายเลย อ่ะไหนๆก็ตายละก็อยากจะฝากนะครับถึงแบบdeveloper นะครับที่แบบพัฒนาเกม ROV อยู่นะครับ หรือทีมงาน GM คนไทยทุกคนนะครับว่าเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของ ROV เลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆเราเทียบกับเวียดนามนี่ใกล้เคียงกันเลย ครับแล้วก็แบบอยากให้พัฒนา performance ของเกมให้มันดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าแบบทางเรื่องทางรายได้เนี่ยน่าจะได้ไปเยอะค่อนข้างเยอะนะครับโอ้แต่เราทีมเราตายสี่เลยเว้ย โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า triple kill โอ้โห อันนี้คือสู้ไม่ได้ไม่ต้องเข้าไปนะครับป้อมแตกก็ช่างมันนะฮะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปทู่ซีแบบไปลุยป้อมอะไรขนาดนั้นนะครับ แตกป้อมสองก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเราพยายามอย่าตายนะครับ ขอแค่อย่าตายเราก็แบบมีโอกาสสวนได้นะครับ ตอนนี้อิลูเมียเขาเจ็บหนักนะครับ แต่ว่าเรายังอย่างที่บอกนะครับ ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่สามารถ ยังไม่มีพวกไอเทมชิ้นป้องกันนะครับ เราก็อย่าพึ่งซ่านะครับ Hayate มันจะเป็นประมาณนี้ใครโหวตแพ้วันนี้ ใจเย็นป้อมแค่แตก2อันเอง เกมยังไม่จบเลย เกมมันยังไม่จบนะครับ มาเราเดินเกมต่อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ คราวนี้ roam mage carry ควรจะเดินด้วยกันนะครับ แล้วก็เดินเกมนะเดินเกมไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับต่อให้เขาเจ็บนะครับ แล้วก็คอยหาจังหวะนะครับ คอยหาจังหวะเรื่อยๆว่าเอ้ยเรา จะตีแบบ ทำ damage ได้ยังไงนะครับ ขอแค่แบบยิงฟรีได้เรื่อยๆนะฮะ โอเคมาฮะ เดี๋ยวเรายิงไปเรื่อยๆก่อนโอเค มาเอามังกร Abyssal Dragon นะครับ จังหวะนี้เราจะได้แบบ โอ้ สกัดเจอกับเวเลสข้างล่างนะครับ แถมมีเอเลนดอร์ด้วยสกัดเป็นตัวที่แพ้เอเลนดอร์แน่นอนนะครับแพ้แบบ100%เลย โอ้โห ตายไปละ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กลางนิดนึง เรามาช่วยเคลียร์กลางหน่อย โอเค ทำ wave นิดนึงนะครับ แล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะครับ พยายามดูดีๆ โอ้เวเลสมาอยู่นี่ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเพิ่งใจเย็นใจเย็น เขาทางเขาเนี่ยทางทีมฝั่งตรงข้ามพยายามจะเอา Dark นะครับ เพื่อแบบชดเชยสิ่งที่แบบ ที่เราได้ Abyssal Dragon ไปนะครับ แต่ว่าเขาไม่น่าจะ เอาละ โอเคครับ ตอนนี้ roam เราเกิดนะครับ แล้วก็ offlane เราก็เกิดละ เราน่าจะ กันฝั่งตรงกลางได้อีก wave หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินเกมต่อนะครับ นี้เดี๋ยวเราไปเดินกับ roam นิดนึงนะครับ จริงๆเพราะว่า mage เราเจ็บหนักนะฮะ นี้เดี๋ยวผมขอ เก็บฟาร์มป่าตัวเล็กๆนิดนึงแล้วเขาก็เห็นตำแหน่งเราเรียบร้อยนะโอ้โห ตูเลนกำลังจะโดนปิดนะครับ โอ้ตูเลนจริงๆตอนนี้ต้องมาเดินกับเราแล้วนะ โอเคมา เราเจอกับเวเลสนะครับเราต้องเจอกับเวเลสปุ๊บเดี๋ยวเราหลบนิดนึงแล้วเราก็ยิงใจ damage ระยะไกลเรียบร้อยนะครับ shutdown ได้นะฮะ โอเคเราก็มาฟาร์ม creep ตัวเล็กของศัตรูนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะโอเคเราได้เฮียวงะเอละ แล้วก็มี buff แดงนะครับเอามาแบบเอา buff แดงมาให้เราเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนมาโอเค พยายามจ่าย damage นะครับจ่าย damage เรื่อยๆตอนนี้มาหลอดเราไปกันล่างนะครับจริงๆเป็นหน้าที่ของ offlane เนาะ นะมันก็จะยิงมาโอเคเราก็หลบได้นะครับนี่คือข้อดีของ Hayate นะครับ Hayate เป็นตัวที่มี mobility ค่อนข้างสูงนะครับลองช่วยกับอันนี้ก่อนนะโอเค ลองช่วยกับสกัดนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองช่วยนะงั้นสกัดเนี้ยเจอเอเลนดอร์ปิดแน่นอน โอเคมีเฮียวงะเอดแล้วเราค่อนข้างมีเลือดเยอะนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ทาง roam เราไปไอ้นี้ก่อนไป ปิดไอ้นี้ก่อนนะครับไปเช็คพุ่มอะไรพวกนี้ก่อน โอเคไม่ยอม roam เราไม่ยอมนี่อีก ไม่ยอมเก็บ trap นะครับคือพยายามเก็บ trap ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเค ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เป็นจังหวะที่สวยมากนะครับในการทำ damage โอ้โห โอเคล้างมาได้พอดี ตอนนี้ทีมเราเจ็บหนัก2คนนะครับจริงๆไม่ควรเล่นนะไม่ควรเล่นไม่ควรเล่น โอเคได้จังหวะละเรียบร้อยนะครับ ฆ่าเวเลสได้นะครับ เดี๋ยวลองคอย โอ้ยตอนนี้ป้อมกลางเรายังไม่ได้เดี๋ยวเราแลกกับไอ้นี้เลย มา เจอกันโอเค เราดวล 1-1 กับทาง Elsu เราชนะนะครับ เพราะว่า DPS เราน่าจะจัดจ้านกว่าว่าตอนนี้ของเราค่อนข้างเยอะละ แล้วก็มี damage จากดาวกระจายโดนไปเต็มๆนะครับเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อนไม่ไหวละคือเพราะว่า skill score kill ของเราเนี่ยตอนนี้ตามหลังศัตรูอยู่นะครับ10-16 นะฮะแต่ว่าถ้ามองในมุมการทำลายป้อมเนี่ยผมว่า เราค่อนข้างโอเคนะครับ เรายังโอเคอยู่ นะหลบนิดนึงเนี่ยครับ เราก็เสียป้อมชั้นนอกป้อมบนไปนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฟาร์มซ่อมนิดนึงนะฮะ โอเคเราได้ดาบคีละคราวนี้เนี่ยเจ็บหนักแน่นอนบอกเลย แล้วก็มีรวมถึงไอ้นี้ด้วย buff แดงนะครับ มากำลังจะเปิดไฟแล้วนะครับ เราต้องรีบเปิดไฟนะครับโอเคมาจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องพยายามจ่าย damage นะครับ จ่าย damage จากแนวหลังเนี่ยแหละโอเคมา จ่ายเรื่อยๆนะครับ โอเค เราตายนะครับ แต่ว่าเราใช้ skill ulti ในจังหวะที่ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างถูกต้องทำให้แบบศัตรูตาย3แต่เราตาย1นะครับ แต่ว่าเรื่องการขึ้นบ้านเนี่ยผมว่าทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าลิเลียนาเวลาร่างหมาจิ้งจอกเนี่ย ขึ้นบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยแล้วก็ อีลูเมียเขาเจ็บหนักนะฮะ โอเค มา แต่ว่าตอนนี้เกมน่าจะไปต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเคลียร์เลนนิดนึงแต่ว่าแต่สกัดทำไมไปตี Abyssal Dragon คนเดียวเนี่ย ไปเคลียร์ creep ดิครับไปเคลียร์ creep ดิครับเคลียร์คนเดียวไม่น่าไหวนะ เนี่ยครับจริงๆควรทำเลนนะครับควรทำเลนแบบไปสูงๆเลยแล้วก็มาเติมเพื่อนเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา late game แล้วเป็นจำเป็นจะต้องรวมตัวกันนะแล้วเนี่ยสกัด เคลียร์นิดนึงก็พอแล้วก็หนีนะครับ นะงั้นจริงๆเอเลนดอร์เมื่อกี้ถ้าผมเป็นเอเลนดอร์เนี่ยผมจะไล่สกัดอย่างเดียวเลย เพราะว่า สกัดเนี่ยเป็นตัวที่แพ้เอเลนดอร์แน่นอนนะฮะ อันนี้แบบคนที่เล่นมาเยอะๆจะรู้ดีนะครับ มาจังหวะนี้โอเคสกัดเราเปิดนะครับ มาเปิดปุ๊บเรียบร้อยนะครับฆ่าไปได้นะครับ เราก็ตอดเรื่อยๆตอนนี้สกัดเจ็บนะ รอดูเกมนะครับรอดูนิดนึงเราพยายามอย่า ยืนแหลมมากนะครับ เราให้ทาง roam ของเราเป็นตัวเปิดก่อนนะฮะ นะได้ Infinite Slayer ละ เดี๋ยวเราไป เติมกับทาง roam กับ mage นิดนึงนะ แล้วก็ตรงนี้มีเอเลนดอร์นะเดี๋ยวเราดักพุ่มก่อน โอเค มันจะกลับมาไหมกลับมาจริงด้วย <laughs> อายา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้มีไฟนะครับตอนนี้มีไฟเพราะว่าศัตรูเกิดกันเกือบหมดละ สกัดเข้าทางนั้นอาจจะอันตรายนิดนึงนะครับตอนนี้เราได้แค่ตอดไปก่อนเรื่อยๆนะฮะ ถ้าจังหวะไม่สวยก็ยังไม่ต้องเล่น เราทำเวฟนิดนึงนะครับตอนนี้เราเจ็บหนักนะครับยังดีนะครับที่แบบเพื่อนเราเนี่ยไม่บุกต่อแล้วก็กลับนะฮะเพราะว่าตอนนี้ ทั้งสองเลนข้างทั้งสองเลนเราเนี่ย ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็มีการปล่อย Dark Slayer อยู่ด้านล่างนะครับ สกัดน่าจะรีบกลับนะ ใช่ตอนนี้ต้องรวมละถ้าไม่รวมนี่แพ้ได้นะครับ เดี๋ยวผมตามโรมนิดนึง นะเดี๋ยวผมทำ damage ขอแค่เปิดไฟสวยๆนะครับ ขอแค่โรมเปิดไฟได้สวยๆนะครับตอนนี้ยังไม่คุ้ม ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มเพราะว่า mage เราก็เจ็บหนักด้วย ตอนนี้เราได้แต่ต่อไปก่อนนิดนึงนะครับ พยายามต่อทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าจังหวะนี้ถ้าเกิดใครเข้าก่อนเนี่ยอาจจะโอ้โหโอเคสวยครับ สวยสวยสวยมาก สวยมาก จังหวะนี้สวยมากครับ สวยมาก มาหลอดเปิดได้สวยนะครับ เนี่ยแหละครับ เป็นจังหวะที่คนเล่น carry ทุกคนนะครับ ควรจะรู้นะครับ ไม่ใช่คือเราไม่ใช่เป็น fighter เนอะเราไม่ควรจะแบบเข้าไปแบบบุกแบบทะลวงอะไรขนาดนั้นนะข้างหน้าเนี่ยโอเค เราควรแบบรอจังหวะที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ ที่แบบเราสามารถจ่าย damage ได้แบบเต็มที่นะฮะโอเคเราขอจบเลยแล้วกัน ผมไม่สน kill ละ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเกมนี้กับ Hayate นะครับ solo rank นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเทพแห่ง carry นะครับซึ่งตัวมันอาจจะขึ้นบ้านได้ไม่ดีนะครับ แต่มันจ่าย damage ได้ดีมากนะครับ นะครับ ก็มาดูคะแนนกันนะครับ ว่าเราได้อันดับที่1นะครับ โอเค ค่อนข้างโอเคเลย ครับ ก็เราจ่าย damage ได้ถูกต้องนะครับ ได้ พอเหมาะพอควรแล้วก็ดูถูกที่ถูกเวลา นี่นะครับเป็นข้อดีของคนที่เล่น carry ที่ควรจะ มีไว้นะครับเราจะได้เล่น carry ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดเป็นกำลังใจให้กับ แอดเจทีวีด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เราเจอกันนะครับ